สวัสดีค่ะมาค่ะครีมกันแดด L.RICH ที่เราต้องทาทุกเช้านะคะ ก่อนออกจากบ้านเพื่อนะคะป้องกันแสงแดด บอกได้เลยว่าทาง่ายเกลี่ยง่ายนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหมมันซึมไปเลยนะคะ น้องหมาอยากอุ๊บอ่ะอ่ะ อ่ะโอเคไหมคะ เห็นไหมคะเกลี่ยง่ายมาก เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาครีมกันแดดนะคะ ลองเอา L.RICH ไปใช้สักหนึ่งหลอดแล้วคุณจะต้องประทับใจว่า เออเว้ย เฮ้ย มันเกลี่ยง่ายนะคะ ค่า พี เอฟ ห้าสิบ แบบบวกๆนะ คุณสามารถทาซ้ำระหว่างวันได้ แล้วก็นะคะ ช่วยให้หน้าคุณขาวกระจ่างใสขึ้นหนึ่ง step นะคะ ถ้าเกิดคุณใช้ต่อเนื่องนานเดือน สองเดือน สามเดือน เพราะมันอยู่ที่ฐานผิวของแต่ละคน เซลล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถูกไหมพังขนาดไหน เยินขนาดไหนนะคะ ก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพี่นะคะ ประมาณเดือนกว่าๆก็เห็นผลแล้ว อายุ มันก็คือทำให้เซลล์เราเสื่อมถอยลงไปถูกไหมอายุห้าสิบหกแล้วอะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลเป็นพิเศษเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังเด็กๆอยู่ควรซื้อไปรีบไปใช้เลยนะลูกนะ เพราะว่าหนูจะได้มีผิวที่สวยนานนะคะ นานเป็นสาว สองพัน ปีนะคะ เนี่ยถามสามารถทาซ้ำได้ไหมได้นะ มันก็จะขาวกระจ่างใสขึ้นหนึ่ง step ผิวดำใช้ได้ไหมได้ ผิวขาวใช้ได้ไหมได้ ผิวสองสีใช้ได้ไหมได้ เพราะฉะนั้นใช้ได้ทุกเพศทุกวัยทุกสีผิวนะคะ มันจะขาวกระจ่างใสแบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เนียนกริบนะคะ ไม่ต้องงอแป้งอีกต่อไป ไม่มีแป้งฉันก็อยู่ได้นะคะ เอาเงินมาซื้อนะคะ ครีมกันแดดหนึ่งตัวเท่านั้นก็อยู่ได้แล้วนะคะ เนี่ย มันก็จะใสกิ้งแบบนี้เลย แล้วก็แห้งเลยค่ะ แห้งไปแล้วนะคะ แห้งไปแล้ว แต่ถ้าระหว่างวันคุณจะทาซ้ำกรุณาเอาเหงื่อออก เอาน้ำออกก่อน เพราะ L.RICH มันกันน้ำกันเหงื่อ เพราะฉะนั้นทาไปมันจะลื่นปื๊ดไปเลย ครีมมันไม่เข้าหน้านะคะ โอเคเนาะ ฝากไว้ด้วยค่ะกับครีมกันแดด L.RICH ชมใหม่ที่มาแรงณเวลานี้ เพราะฉะนั้นใครที่รัก L.RICH เหมือนพี่มาตำกันนะคะ ไปแล้วค่ะ